สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro เจ็ดห้า ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี การดูดวงชะตาไพ่ยิปซีเป็นการดูโดยรวมนะคะ การดูครั้งนี้ Apo Astro เจ็ดห้า ขอเป็นตัวแทนจับให้กับคนเกิดวันอาทิตย์ มาดูกันค่ะเรื่องเด่นในเดือนเมษายนของคนวันอาทิตย์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องเด่นบอกว่าเกี่ยวกับความรักค่ะ คนวันอาทิตย์ คุณจะมีความรักที่มีสุขสมหวังค่ะ คุณจะได้แต่งงานหรือเปล่าคะคนอาทิตย์ คุณจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอยู่ หากดูใจกันอยู่เนี่ยจะตกลงแต่งงานกันนะคะ เดือนเมษายนนี้ของคนวันอาทิตย์ใครบางคนที่กำลังมีโอกาสใหม่ๆ คุณจะมีเหมือนมีฟ้าส่องประกายให้กับคุณค่ะ มีแสงสว่างให้คุณนำทางคุณให้พบกับใครของบางคนที่เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เหมือนกับเปิดโลกให้คุณได้เห็นแสงสว่างและนำพาชีวิตของคุณได้พบกับใครบางคน เด่นเรื่องความรักค่ะสำหรับคนวันอาทิตย์ คุณมีใครบางคนเคียงข้างคุณอยู่เสมอนะคะ เขาจะอยู่อยู่เคียงข้างคอยแบ่งปันให้คุณเสมอสำหรับใครบางคนที่กำลังดูใจกันอยู่ อาจจะได้ตกลงปรงใจแต่งงานกันนะคะ เรื่องเด่นของคนวันอาทิตย์ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยค่ะ เป็นเรื่องของความสุขอิ่มเอมใจความสงบเยือกเย็นในความรู้สึกว่าสบายกายสบายใจจิตใจรู้สึกได้ผ่อนคลาย ได้มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเคียงข้างทำให้เราอุ่นใจทำให้เรารู้สึกว่าแม้แต่เขาจะอยู่ห่างไกลเราแค่ไหนแต่เรายังนึกถึงเขาและมีความสุขอยู่เสมอสำหรับคนวันอาทิตย์ คุณมีความสุขนะคะ คุณมองไปคุณก็จะเห็นว่ามีคนอยู่เคียงข้างคุณ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าตัวคุณนั้นอุ่นใจสบายใจขึ้น ถึงแม้ถึงแม้บางอย่างมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออมืดมนจิตใจมันยังหดหู่กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะยังทำอะไรค้างคาอยู่ หรือคุณอาจจะทุ่มเทอะไรไปกับใครแล้วคุณทำให้คุณรู้สึกเสียใจ แต่สำหรับเดือนเมษายนนี้ความรักของคุณเด่นขึ้นมาค่ะ จะมีใครบางคนเข้ามาหาคุณ ถ้าใครคนนั้นเข้ามาแล้วคุณรู้สึกใช่นั่นแหละค่ะ เขาคือเนื้อคู่ของคุณเลยล่ะค่ะ คนวันอาทิตย์คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นต้องการใครสักคนหนึ่งคุณพยายามเฝ้ามองว่าชีวิตของคุณจะได้เจอใครไหม คุณกำลังมองหาใครบางคนอยู่สำหรับเดือนเมษายนนี้คนวันอาทิตย์คุณจะมีคู่เข้ามานะคะ จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาหาคุณแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคุณ เขาจะมาให้ของขวัญของของอะไรที่มันรู้สึกคุณประทับใจแล้วเกิดกลายเป็นความรักขึ้นมาได้ค่ะ เด่นมากค่ะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนได้กลับมาเจอกันและได้รู้สึกว่าการพบปะครั้งนี้มันได้เปิดใจได้พูดคุยกัน และทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจที่ให้ที่ได้เห็นเขากลับมา ให้ความรู้สึกกลับมาเป็นมิตรที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่ง เชื่อว่าคนวันอาทิตย์จะได้รับความสุขจากใครบางคนที่คุณดูใจกันอยู่ หรือกับคนรักที่คุณคิดว่าน่าจะลงเอยกันสำหรับเดือนเมษายนนี้ค่ะ คนวันอาทิตย์คุณมีโอกาสได้แต่งงานหรือได้บอกรักแน่นอนค่ะ เรื่องความรักเด่นมากค่ะ คนวันอาทิตย์ค่ะ ขอให้คุณ สมหวังและมีคู่รักมีครอบครัวมีชีวิตที่ดีอย่างที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ขอให้คุณยึดมั่นในความดีและจริงใจแก่กัน และสิ่งดีๆเหล่านั้นจะทำให้คุณได้พบและเจอคนดีๆ ขอให้คุณพบแต่ความสุขความสำเร็จดังที่ตั้งใจนะคะ คนวันอาทิตย์ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ช่อง Apo Astro เจ็ดห้า จะได้ทำคลิปดีๆ ออกมาเป็นกำลังใจให้กัน แต่ถ้าอันไหนไม่ใช่ของตัวเองก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวก็นัดนัดวันกันได้ค่ะ แอดไลน์เข้ามา Apo Astro เจ็ดห้า จะให้ไลน์ไว้ และยังไงขอให้คนวันอาทิตย์โชคดีและพบกับความรักที่มีความสุขสมหวังนะคะ